เรามาดูความสดใสกันบ้างและมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะนั่นคือศิลปินคนดังอย่างน้องแกงส้มธนทัศน์ค่ะ ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่านำทีมเลยศิลปินต่างประเทศนะผุดโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเป็นโปรเจกต์แห่งปี Thailand Society นั่นเอง งานนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับกุกฮอนตะแตมและแดนนี่ด้วย ความรู้สึกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ฟังจากปากกันค่ะ
ก็สำหรับปี 2022 นะครับ ค่ายผม OGM Entertainment นะครับ ร่วมกับ Thailand Society แล้วก็กัมซากรุ๊ปนะครับจากเกาหลีนะครับ ก็เราถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีแล้วกันที่เรา สามารถที่จะมีการทำงานระหว่างประเทศได้นะครับ ด้วยการเดินทางต่างๆ มันก็ง่ายขึ้นเนาะก็ประเดิมคนแรกเลยแล้วกันกับ คิมกุ๊กฮอนนะครับที่เขา สร้างชื่อเสียงไว้ที่เกาหลี แล้วก็วันนี้เราสามารถที่จะพาเขามาทำงานที่ประเทศไทยได้แล้วด้วยนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวแล้วกันที่ต่อจากนี้มันน่าจะง่ายขึ้นในการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศไทยแล้วก็ศิลปินต่างชาติด้วยครับผม
네, 일단은 감사그룹을 통해서 이렇게 강솜형과 같이 이렇게 콜라보레이션 할 수 있어서 정말 영광이었고, 데니랑 이렇게 타탐도 너무 좋게 이제 노래를 만들어줘가지고 정말 뜻깊은 시간이었습니다. 그리고 이제 팬분들을 만나러 정말 온 게 되게 기대가 많이 했는데 그래도 많이 저를 보러 와주셔가지고 정말 앞으로도 많은 활동하면서 자주 만날 수 있는 기회를 만들겠습니다.
เขาบอกว่าเขาดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานโปรเจกต์นี้แล้วก็เขาก็รู้สึกขอบคุณคัมซากรุ๊ปนะคะที่แบบว่าทำให้เขาว่าสามารถได้มาร่วมงานกับพี่แกงส้มแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องตะแตมแล้วก็แดนนี่นะคะแล้วก็อย่างในวันนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่ามีแฟนคลับมาคอยดูเขาเยอะๆมากเลยค่ะก็สมกับที่เขาตั้งใจไว้เลยค่ะ
되게 어렵고 진짜 많이 들었어요. 하루에 진짜 수십 번도 넘게 들었는데 많이 듣다 보니까 그래도 뉘앙스 같은 걸 캐치를 해서 굉장히 노래를 불렀을 때 강소명이 칭찬을 많이 해주셨습니다.
ก็คือเขาก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยยากมากจนถึงกับว่าเขาจะต้องคอยฟังเพลงเป็นแบบสิบสิบรอบเลยก็คือฟังวนไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนความพยายามของเขาก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าพี่แกงส้มอะค่ะก็บอกชมว่าแบบเขาว่าร้องเพลงดีมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าใน part ของศิลปินที่อยู่ในค่ายนะครับ คือในปีนี้เราได้เห็นการเติบโตของน้องๆมากมากๆ แล้วก็ผมว่ามันมากพอที่ผมจะผลักดันเขาให้เป็นศิลปินเดี่ยวได้นะครับ อย่างคนแรกเลยก็คือโนเอลนะครับหรือว่าตาแตมนะครับที่ มาก แล้วก็มีผลงานศิลปินเดี่ยวออกมาแล้วเป็นชื่อเพลงว่า Dior นะครับ
เดี๋ยวปีนี้จะมีผลงานเดี่ยวของผมนะครับเพลงโซโล่ของผมแล้วก็มีผลงานซีรีส์นะครับให้รับชมแน่นอนครับผม
ครับผมก็ฝากน้องด้วยละกันน้องน่าจะเริ่มมีผลงานแสดงในปีนี้นะครับผมไงฝากติดตามน้องทั้งสองคนด้วยครับผม
คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแกงส้ม แล้วก็ศิลปินไม่ว่าจะเป็นกุกฮอนตาตาม
ค่ะ
แล้วก็แดนนี่นะคะ กับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้น และเราเชื่อว่าการตอบรับของคนไทย การตอบรับของแฟนเพลงเนี่ยจะให้การตอบรับเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะคะ